อย่างที่ทุกคนรู้เราแพ้ให้กับทีมดำนะทุกคนที่ด่านที่ยี่สิบซึ่งเราต้องมีตัวใหม่ ซึ่งตัวที่น่าสนใจที่เราอยากได้ก็คือ เอ่อ Tumor Battler นะทุกคน แบบตัวพวกนี้โคตรน่ารำคาญเลยนั่นแหละไปเอาอาหาร โอเคก็คือในการปลดล็อก Tumor Mode อะเอ้ยหมายถึงปลดล็อก Tumor Mode เราต้องชนะโหมดธรรมดาให้ถึงสามดาวเราถึงจะปลดล็อก Tumor Mode ดาวที่สามมั้งเริ่มกันนี่น่าจะง่ายอ่ะ มันเป็นแบบ refreshing อ่ะทุกคน แต่เราคิดว่าด่านที่ refreshing สุดแล้วคือ chapter สอง stage หนึ่งอันนั้นนะ refreshing สุดแล้วนี่น่าจะง่ายนะทุกคน ที่จริงส่งตัวนี้ไปอย่างเดียวก็ได้เรารู้สึกเราอยากได้กำแพงที่แข็งแรงที่สุดอะหมายถึงแบบกำแพงที่แข็งแรงมากอะโอเคทุกคนด่านนี้ง่ายไปด่านต่อไปกันเดี๋ยวลองสู้กับ Doombringer อีกแล้ว ทุกคนเราไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ chapter หนึ่งนะทุกคน ว่าเราไม่ได้อัด ในคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็น chapter หนึ่งนะทุกคนว่า Doombringer เป็นยังไง รู้ๆเรารู้สึก Doombringer ยากกว่าเอ่มด่านที่ยี่สิบของ chapter สามนะทุกคนก็คือด่านของเอ่อ chapter สามนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่รู้ว่า Doombringer คือใครง่ายๆเขาคือหัวหน้าใหญ่สุดของ chapter หนึ่งเลยก็เดี๋ยวเราจะรีบๆ speedrun พวกด่านพวกนี้นะทุกคน จะได้รีบๆไปที่ด่านยี่สิบเพราะว่าด่านยี่สิบให้ทีเยอะดี ไปเลยทำไมเราส่งตัวพวกนี้นี่ทำไมเราไม่ส่งตัวนี้เอาหัวโนไปเลย กระโดดไปไหนก็ไม่รู้เวลาายอะ อืม ทำลายผ่านได้ด้วยเหรอ อ๋อแต่หนีผ่านบอสไม่ได้หนีผ่านศัตรูธรรมดาได้ เราอยากให้มันมีตัวที่วิ่งเร็วมาก แล้วก็ผ่านไอ้บอสตัวดำตัวนั้นอะ จาก chapter สามมาทุกคน ห้าสิบวิเดี๋ยวดิ ด่านสิบห้ามาดิได้พีเยอะด้วย มาเลย เออเออ อ่า อืม แล้วทำไมมาลงโฆษณา ลงข่าวทำไม ไปเลย พวกตัวเร็ว ปวดนะเดินช้าสุด อืม เอาเลย ฮะเอาเลย แล้วพอเรารู้ว่าเราเปลืองเบรกแต่เราอยากลองสุ่มบ้าง เอาไม่เอาดีกว่า ว่า เราซื้ออันนี้ดีกว่า สองหมื่น เอ็กซ์ พี เออ ครั้งแรกที่ซื้อ เอ็กซ์ พี เลยนะเนี่ยทุกคน มา เดี๋ยว เอา ซื้อสอง เอ็กซ์ พี สองหมื่น เอ็กซ์ พี ได้ไหมเนี่ย เรารู้ว่ามันอาจจะเปลืองแต่ว่าทุกคนคุ้มสุดแล้ว อืมเออ ซื้ออีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้าย เสร็จยังเหลืออยู่แค่สองพันเอง แบบ Ray Bricks Welcome to Crossroad เราเลยอยู่ที่นี่มาสิบด่านแล้วยี่สิบด่านเลยด้วยซ้ำแต่ต้อนรับคนใหม่เหรอ บอกมันมีการต่อสู้อยู่กลาง Crossroad ใครจะมานี่ ถ้าเกิดเราไม่เห็นป้ายนี้ เราดูไปที่หอคอย เราดูมาที่ป้าย Make no way. Yes ชนะ เมื่อไหร่จะถึงสามดาวเนี่ย เราทุกคนเราขี้เกียจเจอกันใหม่ภาคหน้า